สวัสดีคนวันศุกร์ วันศุกร์ดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ดี รวย ประสบความสำเร็จ แต่ใช้เงินเปลือง ดวงคุณหนูคุณนาย วันศุกร์ดวงคุณหนูคุณนายเอาแต่ใจ ช่วงนี้ดูสวยดูหล่อผิดปกติ ช่วงนี้ดูเจ้าสำอางผิดปกติ แลดูรักสวยรักงาม บางคนอยากไปทำศัลยกรรมฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ บางคนอยากได้เสื้อผ้าใหม่ซื้อเครื่องสำอางแต่งเนื้อแต่งตัวได้ สวยรวยหล่อรวยนี่คือคอนเซปต์ของคนวันศุกร์ช่วงนี้ดี แต่ข้อเสียคืองี่เง่าไปหน่อย เอาแต่ใจไปหน่อย ขี้งอนเก่ง ประชดประชันเก่ง ไม่ต้องไปยุ่งกับใครค่ะ อยู่กับตัวเองค่ะ หันหลังให้กับความวุ่นวาย ใส่ใจเฉพาะเรื่องของตัวเอง จบ ดวงคุณหนูคุณนายคือรวย คือประสบความสำเร็จ การงานมีโอกาสเข้ามาดีๆหลายอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีความก้าวหน้า มีความประสบความสำเร็จ แต่คุณต้องพยายามด้วยนะ ไพ่ใบนี้คือการตื่นเต้นตื่นตัว กระตือรือร้น มุมานะ พยายาม แต่สำเร็จตามเป้า บางคนเปลี่ยนงานย้ายงาน บางคนเดินทางติดต่อค้าขาย บางคนไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ออนไลน์โดดเด่น การต่างประเทศดี การขนส่งทางเรือทางทะเลโดดเด่นมากๆ ส่วนเรื่องของความรัก งี่เง่าอ่ะ ให้ว่าไงอ่ะ ก็แค่นั้นจบ อย่างงี่เง่า อารมณ์ขึ้นง่าย โกรธง่าย บางทีมันก็ดูน่ารำคาญนะจ๊ะ คนเรามันต้องแชร์ซึ่งกันและกัน ไม่งั้นนะ โอ้ย เดี๋ยวหาว่าอาจารย์ไม่เตือนอีก อย่างงอนบ่อย อย่าเจ้าอารมณ์ ผู้ชายก็เหมือนกัน ไม่ต้องว่าผู้หญิงนะจ๊ะ คนวันศุกร์ผู้ชายก็ใช่ย่อยที่ไหนลาตัวเราอะ เจ้าสำอางเหมือนกัน ขี้งอนเก่งเหมือนกัน แต่โดยรวมความหมายยังดี คนรักคู่ครองยังเอื้ออาทร ส่วนคนโสดอาจจะได้เจอคนที่ดีที่ตอบโจทย์ แต่เหมือนตัวคุณเองยังไม่พร้อมจะเปิดใจ บางคนเจอเคสที่ว่ามาไวไปไวก็ดูดีๆหน่อยก็แล้วกัน แต่อย่างน้อยช่วงเนี้ย โอกาสดีๆ โชคลาภเงินทอง หรือแม้แต่เรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้ใหญ่ให้โอกาสคนให้โอกาสโดดเด่นมาก เพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงแล้วดิ้นรนขวนขวายค่ะ คว้าเอาไว้ค่ะ ไม่ใช่ปล่อยโอกาสรออยู่ประตูหน้าบ้าน ส่วนเงินทองไม่ต้องพูดถึงสัปดาห์นี้ ถึงแม้ว่ารายจ่ายเยอะ แต่ช่วงนี้อาจจะจ่ายเพื่อตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง แล้วก็มองว่าสัญลักษณ์ของไพ่ยังมีกินมีใช้ไม่ติดขัดยังมีความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภอาจจะไม่โดดเด่นสำหรับคนวันศุกร์คุณรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าโชคลาภไม่มี แต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นก็พอจะได้กรุ้มกริ่มอยู่บ้างนะ ค้าขายโดดเด่นช่วงนี้ดี สุขภาพน้ำหนักตัวขึ้นอ้วนแน่นอนตรวจเบาหวานความดันหัวใจ ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมี มีโอกาสใส่บาตรบ้างก็ดีนะจ๊ะ นอกนั้นดีหมดเยี่ยมมากๆค่ะ